พี่ทำไมมีหินเยอะจังอ่ะพี่
พี่ก็ไม่รู้ดิ <laughs> ดูจ๋าดูจ๋าโดนแอบถ่ายแล้ว ดูจ๋าโดนแอบถ่ายแล้ว <laughs> ไปค่ะ มาวิ่งไปวิ่งไปหนูจะยิ้มค่ะ ยิ้มดิ โอ้โห แดง หนูจ๋า จะไปเล่นดินอีกแล้วเหรอ
ได้หนูชอบเล่นดิน
อะไรอะ อะไรอะ ของใครอะ ลงไปนั่งไหม
ไม่เอาอ่ะ
<laughs> ลงไปนั่งไหมคะ
ไม่เอาอ่ะแกะ
เยะ เดินดิ เดินไปดิ
ข้ามไปได้ด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ ค่ะไปขึ้นไปนั่งค่ะ
ขึ้นไปนั่งถ่ายรูป
มาแล้วมาบ่นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ป้าแตงดูเนาะ
จะเอาไปให้ป้าแตนดูที่หนูเล่นดินน่ะเหรอ
ค่ะ
เล่นดินขึ้นได้ใช่ไหม
หนูจะทำอะไรให้พี่กินคะ
จะทอดไข่ดาว
ไข่ดาวอีกแล้วเหรอ พี่จ๋า พี่จ๋ากินบ่อยแล้วนะ มากี่ทีทีก็ไข่ดาว
อุ้ย มาเวทีดิก็ไข่ดาวที่เปิดอะไรดูอ่ะ
เอาแยะ พี่เปิดพีเขียวๆให้ดูปะล่ะ เออ นี่หนู นี่หนูจ๋าหนูจัน ฟังพี่ก่อน ปีศาจกัดคอขาดทำไง
เอาตาใส่มือแล้วก็ทำเงี้ย
แหว
ใช่ไหม
แล้วก็ทำไงต่อคะ แล้วมันทำไงมั่ง เอ๊ะ มันนี่ มันกัดคอนางฟ้าใช่ไหม มันกัดคอนางฟ้าใช่ไหม ใช่ปะ
ใช่ดิ
ใช่ดิ
อย่าไปดูมันนะพี่
อย่าไปดูมัน เดี๋ยวหนูจะนอนไม่หลับอีกค่ะ
หนูจับกลัวใช่ไหม
หนูจะทำอะไรอ่ะ
จะทอดไข่ดาวให้พี่
ทอด ไข่ดาวอ่ะทำไมไข่ดาวมัน อันใหญ่จังอ่ะ
ไข่ก็ไข่ดาวมันเป็นลูกเจี๊ยบไง
<laughs> ไข่ดาวเป็นลูกเจี๊ยบ <laughs> ไอ้บัวไอ้
เป็นปีกลูกเจี๊ยบเลยนะ
<laughs> ดูทำหน้าดิ <laughs> ดูทำหน้าทะเลน
อะไรหนูทำหน้ายังไง โอ้โห ทำหน้าแบบนั้นเหรอ
ทำไมหนูจะทำหน้าอย่างงี้คะ
ทำหน้าไงอ่ะหนูมาขาเป็นแผลเป็นนั่งกับดินอย่างนั้น
ก็ต้องค่ะก็ต้องค่ะดูดิเด็กหนูเป็นแผลหนูหายด้วยเนี่ย
น่ะไม่เป็นไรหรอก
ว้าว
เป็นแผลโตแล้วหนูโตแล้ว
น่ะ หนูตัวแรกหนูต้องทำได้ใช่ไหม ค่ะ เราต้องทำได้ค่ะ
ทำไข่เจียวเหรอ
เมื่อไหร่พี่จะได้กินน่ะ
เอาค่ะ
อ่ะกินดิ กินดิ
ฮะ
<laughs> กิน
ใคร
หนูอ่ะอ่ะ <laughs> มันกินได้ที่ไหนอ่ะ อุ้ย เปอะเลย เปอะเลย
น่ะพี่เท หนูให้หนูทำไม
แล้วหนูจะเททำไมอ่ะ เทเหรอนี่ไง
พี่ดูนะ ดูนะแล้วก็มันใส่เข้าค่ะแล้วก็เอาไปเบอร์เอ๋
นี่
เอ๋
ตัวอะไรที่มันวิ่งเร็วๆคะตัวอะไร
นี่แหละ
เก่ง แล้วคนบ้าคือใคร
ก็คือมันสู้ในแฟลต
โอ้โห ใครเปิดให้หนูดู
หนูชอบ ดู
เราชอบดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอีกไหม
ค่ะ
ค่ะ นี่
ถ้าไม่ช็อกเกอร์สู้กัน
เดิน ทำดิ The Flash มันทำยังไง
นี่แล้วทำยังไง
อ่ะทำดิ ปิ้ว
ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ถึงแบบนี้แล้วไปปิ้งเลยนะ
แล้วโจ๊กเกอร์ทำไงคะ โจ๊กเกอร์ทำไง
แล้วแขกก็มีวิ่งไปถึงช็อกเกอร์ไง
โจ๊ก The Flash วิ่งไปชกโจ๊กเกอร์เหรอ จะ
จับ ใช่ไหมพี่ ใช่เหรอคะ
<laughs> เออใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ หนูจ๋ามั่ว แล้วนี่แล้วหนูจ๋าจำหุยใครมา เสือมาแล้วว้าย <laughs> เสือมานั่งข้างหลังหนูเลยเสือมานั่งข้างหลังหนูแล้วว้าย อะไรคะทำไม <laughs> ลุกมาทำไม ลุกมาทำไม
หนูอยากดู น่ะ
<laughs> อย่าพูดดิ ใครเขาสอนใครเขาสอน
อยากดูของพี่อ่ะ
ก็นี่มันมีอะไรมั่งคะ พูดดิ
เนี่ยเราฝากซื้ออย่างนี้
ไม่ใช่หมายถึงเดอะแฟตพี่หมายถึงไอ้ที่เราจะพูดเมื่อกี้เนี่ย ใครสอนใครสอนใครสอน ใครสอนชี้ชี้ชี้ดิใครสอนคะ ว้ายเต็มหน้าเลยจะไปเล่นกับน้องพลอยไป
เฮ้ยพี่ต้องบอกมันก่อนดิ
อะไรเขาไม่ได้จุดปังซะหน่อย
เฮ้ย
เขาไม่ได้จุดปังซะหน่อยจ๋าอย่ามั่ว
เอาค่ะ
อะไรคะ
เอาแฟ
โอ้ยเต็มหน้าพี่แล้วโอ้เอาเสือมาอีกตัวหนึ่งแล้ว เสือมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เสือ
โอ้เข้าตาเว้ย พี่ใจด้วยพลอยดิเข้าไปแล้ว ไปจิ้มหางมันดิจิ้มหางมันดิ จิ้มหางมันดิ เปิดดิเปิดดิ เปิดดิ ว้าย ขำอะไรขำอะไร <laughs> หนูพอยังพอยังพอยังคะ
พอแล้ว
พอแล้วอ่ะบาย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 กล้องนี่บายบายกล้อง
ฮัลโหลพอแล้ว บ๊ายบาย
บาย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 ไหนเปล่า <laughs> ลูกจันครับ ลูกจันครับ ทำอะไรอยู่ ลูกจัน หนู <laughs> ลูกจ๋าเอออยู่เหรอ เดี๋ยวหนูจะเออเสร็จแล้วมาเล่นกันนะคะ นะคะ ค่ะ